เดี๋ยวทำสมาธิกันสักพักหนึ่ง ทำความรู้อยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก พระตถาคตสอนเรื่องของ อานาปานสติ หรือก็คืออันเดียวกันกับกายคตาสติ ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้ สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่ หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก อนุสัยความเคยชิน จะเกิดเมื่อเมื่อใดนะ เดี๋ยวดูที่พระเจ้าท่านตรัส เรื่องการเพลินต่อเวทนา เพลินต่อสุขเพลินต่อทุกข์ เพลินต่ออทุกขมสุข จะเป็นเหตุให้อนุสัยเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ท่านบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยตาด้วย รูปทั้งหลายด้วยจึงเกิดจักขุวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ ตารูปจักขุวิญญาณนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนานะ เพราะมีผัสสะเนี่ยการกระทบกันของตารูปวิญญาณเนี่ยเป็นเหตุ จึงเกิดเวทนาขึ้นมา อันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง อทุกขมสุขบ้างคือไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข สุขบ้างทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง เวทนามีสามอาการ เพราะมีอะไรเพราะผัสสะเป็นเหตุนะ บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ ย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะ ย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น ท่านวงเล็บว่าไม่เพิ่มความเคยชินให้ อนุสัยต้องหมายถึงความเคยชิน เดิมเราเคย เคยหมายถึงลักษณะที่ กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน มันก็เลยรู้สึกว่าขุดไม่หมดสักทีนะ แต่จริงๆเป็นเรื่องของความเคยชิน เราคุ้นเคยกับกุศลคุ้นเคยกับอกุศลคุ้นเคยกับอะไรเราจะเคยชินสิ่งสิ่งเหล่านั้นจิตก็จะวกไปหาสิ่งเหล่านั้นบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าจิต เมื่อเสวยสุขเวทนา แล้วเราเพลิน จิตไปรับรู้สุขเวทนาผัสสะกระทบปั๊บเดินไปต่อ รับรู้เวทนาอันเป็นสุขเพลินต่อไหม ถ้าเพลินต่อเรียกว่ามีราคานุสัย ซึ่งตัวราคานุสัยปฏิฆานุสัยนี้เป็น สังโยชน์ตัวที่สี่ตัวที่ห้าที่พระอนาคามีจะต้องละให้ได้ พระโสดาบันพระสกทาคามีละได้สาม สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส อนาคามีจะต้องละได้อีกสองคือราคานุสัยกับปฏิฆานุสัย ถ้าโยมเพลินกับอารมณ์มันเป็นสุข ราคานุสัยก็เกิดขึ้น ความพอใจในสุขเวทนา เพลินในทุกขเวทนา จิตไปเกาะอารมณ์ทุกขเวทนาไม่ยอมปล่อย นะ ก็เรียกว่าเพลินเหมือนกัน ก็จะเป็นปฏิฆานุสัย ไม่ดีทั้งคู่ สร้างการเกิดได้ทั้งคู่ นะ พระองค์ตรัสต่อว่า เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่เขาย่อมไม่เศร้าโศกไม่ระทมใจ ย่อมไม่คร่ำครวญ ย่อมไม่ตีอกร่ำไห้ ย่อมไม่ถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะ ย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น
ถ้าเราเพลินเราก็จะเพิ่มความเคยชินกับการยึดติดในปฏิฆานุสัย ยึดติดในอารมณ์ที่เป็นทุกข์ ทุกขเวทนาถูกต้อง สุขเวทนาถูกต้อง ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีสติ ดึงกลับมา อยู่ที่ปัจจุบัน หรืออยู่ที่กาย นั่นคือเรากำลังมีราคานุสัยปฏิฆานุสัย นะ เพราะฉะนั้นบอกว่าเอ๊ะ ละกลับมาไม่ดี ไอ้ไปก็ไม่ดีนะ ไปก็เป็นราคานุสัยปฏิฆานุสัย แต่ผู้เจ้าให้ทำอะไร ก็ต้องทำตาม ลำดับที่ผู้เจ้าจัดไว้ให้ พระเสขะ ละอารมณ์สุขทุกข์พอใจไม่พอใจให้เร็วดุจกระพริบตาอุเบกขายังคงเหลืออยู่ นะ ต้องสร้างตรงนี้ให้ได้ ต่อไปพระองค์บอกว่า เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขถูกต้องอยู่ เขาย่อมรู้ตามเป็นจริง ซึ่งเหตุให้เกิดเวทนานั้นด้วย ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะ ของเวทนานั้นด้วยซึ่งอาทีนวะของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชา ย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น นี่คือลักษณะของการไม่เกิดราคานุสัย ปฏิฆานุสัย กับอวิชชานุสัย เมื่อจิตวางพอใจไม่พอใจ แล้วตั้งอยู่อุเบกขา บุคคลนั้นไม่เพลินกับอุเบกขา รู้จักเหตุเกิดรู้จักความดับ รู้จักรสอร่อยรู้จักโทษของมัน รู้ว่าอุเบกขาเนี่ยมันเบาสบายสุขประณีตสงบเย็นระงับ นะ เป็น อารมณ์มันเป็นกุศล แต่ขณะเดียวกันก็เห็นโทษมันด้วย โทษของอุเบกขาคืออะไร พุทธเจ้าท่านตรัสว่าท่านไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกจากเสียว่ามันดับไปได้ เห็นไหม อุเบกขาก็มีโทษคือดับไปได้ พุทธเจ้าให้เห็นอะไร ให้เห็นเหตุเกิดความดับรสอร่อยอาทีนวะคือโทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้น จากอุเบกขานั้น <coughs> อุบายเครื่องออกไปพ้นคืออะไร ก็คืออย่าเพลินกับมัน อย่าเพลินกับมันก็คือเมื่อได้มันอยู่แล้วก็ให้เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะเฝ้าดูอุเบกขา นี่คือวิธีปล่อยอุเบกขา ไม่ใช่ปล่อยอุเบกขาด้วยการไม่สร้างอุเบกขา สร้างอุเบกขาได้แล้วต้องรู้จักมัน เหตุเกิดของมันความดับ นะ รู้จักรสอร่อย นะ รู้จักโทษ รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากมัน เข้าใจไหม อืม อนุสัยคืออวิชชาย่อมไม่ตามนอน แก่บุคคลนั้น <coughs> นี่นี่คือลำดับขั้น ในการวาง สุขมารับรู้วาง ตั้งไว้ซึ่งอุเบกขา ไปเกาะทุกข์รับรู้วาง ตั้งไว้ซึ่งอุเบกขาขณะตั้งไว้ซึ่งอุเบกขา รู้เหตุเกิด เกิดเพราะอะไรเพราะวิญญาณมารับรู้ รู้จักโทษของมัน นะรู้จักความดับนะเหตุเกิดความดับ อุเบกขาอยู่ตลอดไหมไม่ตลอดวิญญาณก็หลุดจากอุเบกขาไปอีกนั่นคือความดับของมันดับเพราะวิญญาณดับ เกิดเพราะว่าวิญญาณมาเกิดที่อุเบกขาดับเพราะว่าวิญญาณดับไป เหตุเกิดของมันคือวิญญาณความดับของมันก็คือวิญญาณดับไป อัสสาทะของอุเบกขาคืออะไร การไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่งนี่คือรสอร่อยของมัน คุณประโยชน์ของมัน อาทีนวะโทษของมันคืออะไร คือความที่มันดับไปได้ นิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากมันคืออะไรการไม่เพลินกับมัน เป็นผู้มีสติสัมปชัญสัมปชัญญะดูซึ่งอุเบกขาอยู่ เฝ้าดูอยู่พอมันดับปุ๊บต้องรู้ตัวทันทีอย่างนี้ นะ <coughs> อย่างนี้ก็ชื่อว่าเราอยู่กับอุเบกขาแต่ไม่ติดอุเบกขา ท่านตรัสต่อว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลนั้นหนอ ละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาเสียได้แล้ว บรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาเสียได้แล้ว ถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาเสียได้แล้ว เมื่อละอวิชชาเสียได้แล้วทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้แล้ว เขาจักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้เป็นฐานะที่จักมีได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำได้อย่างเนี้ย ละสุขละทุกข์ละอุเบกขาได้อยู่อุเบกขาและละอุเบกขาได้ เขาจะทำที่สุดแห่งกองทุกข์นี้ได้ ในปัจจุบันนี้เลย นี่จับเวทนาตัวเดียวสุขทุกข์อุเบกขาจับสามอย่างตัวนี้ตัวเดียวสามอาการ สุขมาวางทุกข์มาวาง ตั้งอุเบกขาไว้ ขณะที่อยู่กับอุเบกขามีสติสัมปชัญญะด้วยเห็นว่าอุเบกขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้จักเหตุเกิดความดับรู้จักอรสอร่อยรู้จักโทษรู้จักวิธีออกไปพ้นจากมัน แล้วเราก็อาศัยมันเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ พระองค์ตรัสต่อว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยหูด้วยอาศัยเสียงทั้งหลายด้วยจึงเกิดโสตวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการคือหูกับเสียงและโสตวิญญาณนั้นคือผัสสะ และพระองค์ก็ตรัสเหมือนกันเลยก็คือเอาหลักการนี้ <coughs> เข้าไปใช้ในทุกอายตนะ นี่คือเรื่องตาเห็นรูปอย่างเดียวนะเมื่อสักครู่นี้ ตากระทบรูปปุ๊บพอใจไม่พอใจเฉยๆวางได้หมด แต่หูกระทบเสียงวางไม่ได้ จมูกดมกลิ่นวางไม่ได้นี่ยังติดอยู่อายตนะอื่น นะ เพราะฉะนั้นต้องเอาไปใช้ทางหูทางจมูก ลิ้นกายสัมผัสแล้วก็ใจทำอารมณ์ ใจรับรู้ทำอารมณ์ขึ้นมาปั๊บเนี่ย พอใจไม่พอใจวางได้ไหมตัวนี้ตัวยากอีกเหมือนกัน เพราะว่าอนาคามีก็วางได้แค่ ตัวภาษาทางกาย ตาหูจมูกลิ้นกายแต่ทางจิตยังวางไม่ได้นะ งั้นก็ต้องฝึกวางทางจิตอีกทีหนึ่ง พระองค์ก็ไล่หูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจ ก็ตรัสอย่างเดียวกันทั้งหมด ท่านบอกเพราะอาศัยใจด้วย ธรรมารมณ์ทั้งหลายด้วยจึงเกิดมโนวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการคือใจธรรมารมณ์และมโนวิญญาณนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง เมื่อบุคคลนั้น บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ย่อมไม่เพลิดเพลิน เมื่อผัสสะกระทบกับธรรมารมณ์ <coughs> เกิดสุขขึ้นมา ก็ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อมไม่นอนตามแก่บุคคลเหล่านั้นบางทีเรานึกเรื่องดีๆขึ้นมาในใจนะ เราก็เพลินไปอยากรู้ต่อนะอยากคิดต่อปรุงแต่งต่อนี่แหละนี่แหละ อารมณ์ที่ดีพอใจก็อยากรู้ต่อไปนี่ราคานุสัยติดตามนอนเนื่องแล้วเคยชินแล้วนะ มันเคยชินมาเป็นกับเป็นอสงไขยนั่นเนี่ย เพราะฉะนั้นเรารับรู้อารมณ์ทางใจปั๊บพอใจปุ๊บมันจะไหลยาวเลย ใช่ไหม ขณะนั้นเรียกราคานุสัยเกาะกับเราไปตลอด สังโยชน์ตัวที่สี่ตัวที่ห้า นะคือราคานุสัยปฏิฆานุสัยมันราคานุสัยเกาะติดเราไปเลย จนกว่าเราจะวางได้ ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติหรืออุเบกขาได้นะ บุคคลนั้นนะเมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่เขาย่อมไม่เศร้าโศกไม่ระทมใจย่อมไม่คร่ำครวญย่อมไม่ตีอกร่ำไห้ย่อมไม่ถึงความหลงไหลอยู่ <coughs> นี่ทุกขเวทนาทางจิตถูกต้องอยู่เห็นไหมรับธรรมารมณ์แล้ว นึกถึงแหม คนคนหนึ่งเคยด่าว่าเราอย่างโน้นอย่างนี้ เกิดทุกขเวทนา เศร้าโศกไหม ระทมใจไหมคร่ำครวญไหม ตีอกร่ำไห้ไหมถึงความหลงไหลอยู่ไหม นะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็อนุสัยคือ ปฏิฆะเนี่ยกำลังตามนอนแก่บุคคลนั้นแล้ว กำลังสร้างความเคยชินให้บุคคลนั้นต่อไปแล้ว นะ เคยชินมาหลายภพหลายชาติแล้วนี่ก็ไม่ยอมวางอีกก็เคยชินต่อไปแล้วกันอย่างนี้อืม อทุกขมสุขถูกต้องก็เหมือนกัน นะ ถ้าเขาบรรเทาราคานุสัย บรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนา และถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขได้เสียแล้วนะอ่า เมื่อละอวิชชาได้แล้วทำวิชาให้เกิดขึ้นเขาจักทำที่สุด แห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้นข้อนี้จักเป็นฐานะที่มีได้ นะ นี่ พระสูตรนี้ในปฏิจจสุบาทนะ ก็ บอกให้ ละ สุขเวทนา ละทุกขเวทนาทางจิตอย่าเพลินกับมันนะ ละอุเบกขาด้วย แต่วิธีละอุเบกขา ทำยังไง รู้จักเหตุเกิดรู้จักความดับนะ ตรงนี้ต้องไปดูควบใน พุทธวจนะบทอื่น ว่าผู้เจ้าเนี่ย ให้ใช้อุเบกขาเป็นวิหารธรรมนะเหมือนกับที่พระเจ้าท่านตรัสว่าสัตตวิหารธรรมหกประการอันพระอรหันต์ขีณาสพ ทรงได้นั้นก็คือ ตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ ท่านสามารถอยู่อุเบกขาได้ เพราะ อารมณ์มันหมดแล้วนี่ที่จะอยู่อ่ะมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว คือถ้าไม่อยู่กับกายตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติก็ตั้งไว้ซึ่งอุเบกขาเวทนาเป็นอุเบกขาอย่างนี้ นี่ถ้าเราดูตรงนี้ ก็เรียกว่าเรากำลังเป็นผู้ฉลาดในอายตนะทุกกระบวนการของผัสสะ นะ เราเห็นสุขทุกข์อุเบกขาทุกๆครั้ง ที่มีผัสสะกระทบ นะผัสสะกระทบปั๊บเกิดพอใจไม่พอใจเกิดเฉยๆเราเห็น แล้วเราก็ตั้งจิตไว้นะ กับความเฉยๆ